เรื่องของการป้องกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เป็นภูมิแพ้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่กำลังเตรียมพร้อมจะมีน้อง หรือบางคนเนี่ยคุณแม่บางท่านกำลังท้องอยู่เนี่ยป้องกันว่าเอ้ยลูกของเราที่เกิดมาเนี่ยโอกาสที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ได้น้อยลง หรือว่าป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้เลยก็คือ1ครับถ้าเกิดยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นเด็กก่อนนะในฐานะเป็นหมอเด็กก็จะพูดเรื่องเด็กเป็นหลัก ก็คือการป้องกันในปัจจุบันครับมันมีแนวทางการป้องกันโรคภูมิแพ้นะครับจริงๆแนวทางการป้องกันโรคภูมิแพ้เนี่ยมีทั้งโลกคือมีทุกประเทศและเกือบมีทุกประเทศที่ออกแนวทางนี้ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษนะครับออสเตรเลียแคนาดารวมถึงไทยเราก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับเนาะปัจจุบันครับคำแนะนำก็คือ1นะคุณแม่ ที่กำลังตั้งครรภ์นะครับขณะตั้งครรภ์อยู่เนี่ยในปัจจุบันก็คือให้ทานอาหารตามคำแนะนำของคุณหมอสูตินรีเวชหรือว่าทานอาหารให้ได้พลังงานสารอาหารที่มันเพียงพอต่ออายุครรภ์ของคุณนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับในปัจจุบันไม่มีคำแนะนำในการหลีกเลี่ยงหรืองดอาหารใดๆก็ตามแม้ว่าจะเป็นอาหารกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยไม่จำเป็นโดยที่คุณหมอยังไม่อนุญาตห้ามงดก่อนนะครับคำว่าอาหารกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นไข่นะครับนมวัวถั่วนะครับถั่วลิสงถั่วเหลืองอาหารทะเลหลายๆท่านเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยกลัวเราว่าลูกเราเกิดมาเนี่ยจะแพ้อาหารเราก็เลยไม่กินเลยดีกว่าตอนเราท้องอยู่จริงๆเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับคำแนะนำออกมาแล้วว่าห้ามงดโดยไม่จำเป็นโดยก่อนที่คุณหมอจะอนุญาตถ้าตัวคุณแม่เองก็ไม่ได้แพ้อาหารก็คือให้ทานได้แต่เนี่ยนะครับแต่ต้องทานในปริมาณที่คุณเคยทานมาก่อนยกตัวอย่างหรือที่เราเรียกว่า balanced diet คำว่า balanced diet หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นนมวัวเราต้องยอมรับว่าคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ยไม่ใช่คนกินนมวัวแบบฮาลือโหดเหมือนคนต่างประเทศหรือคนยุโรปหรือคนอเมริกาถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นคนไทยส่วนมากก็จะกินนมถ้าตอนยังไม่ท้องก็กินนมวันละกล่องวันละแก้วตอนท้องเนี่ยคุณก็กินได้นะคุณกินในปริมาณที่คุณกินเท่านั้นนั่นแหละแต่คุณหาแหล่งอาหารเสริมอื่นเช่นสมมุติเราต้องการเสริมแคลเซียมใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องหวังพึ่งนมอย่างเดียวแล้วเราก็กินนมในปริมาณที่เรากินอยู่ตอนไม่ท้องแต่ว่าเราไปกินแคลเซียมเสริมซึ่งเดี๋ยวนี้คุณหมอสูตินรีเวชสูตินรีแพทย์เนี่ยเขาจะจ่ายยาแคลเซียมเสริมวิตามินเสริมให้คุณแม่อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะอันที่2ครับการหลีกเลี่ยงในการเจอพวกควันบุหรี่มีการศึกษาวิจัยมานานมากแล้วและในปัจจุบันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ก็คือคุณแม่ที่ได้รับควันบุหรี่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยลูกที่อยู่ในท้องนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดมาแล้วจะเป็นโรคภูมิแพ้ได้เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือ ห้ามสูบบุหรี่นะครับรวมถึงคนในบ้านที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในบ้านเนี่ยคนในครอบครัวก็ไม่ควรจะสูบบุหรี่เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับต่อมาเนี่ยหลังคลอดออกมาแล้ววิธีการป้องกันเด็กที่คลอดออกมาหรือว่าทารกที่คลอดออกมาไม่ให้เป็นโรคภูมิแพ้ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงสารกระตุ้นหรือสิ่งกระตุ้นยกตัวอย่างเช่นสิ่งกระตุ้นในอากาศไรฝุ่นแมลงสาบขนสุนัขขนสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยพยายามอย่าให้เขาถูกกระตุ้นหรือถูกสัมผัสหรือได้รับไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าคุณหมอจะบอกว่าไอ้พวกภูมิแพ้อากาศเนี่ยมันจะเป็นตอนโต ประมาณ 3-4 ขวบอาการถึงจะแสดง แต่หมายความว่าไอ้ช่วงระยะตอนเป็นเบบีตอนเป็นวัยทารก1ขวบ3ขวบ3ขวบเนี่ยเป็นระยะที่เขาจะถูกกระตุ้นไปเรื่อยๆถ้าเราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับทำให้เขาไม่ถูกกระตุ้นจากสารก่อภูมิแพ้พวกนี้โอกาสที่เขาจะแพ้ในอนาคตมันก็จะน้อยลงและที่สำคัญครับการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเนาะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการดูแลโรคภัยไข้เจ็บของคนไทยไม่เฉพาะแค่โรคภูมิแพ้นะครับทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเนื้อทานอาหารครบ5หมู่พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เช่นขนมหวานของทอดโดยไม่จำเป็นเค็มไปเผ็ดไปพวกนี้พยายามหลีกเลี่ยงสงสารอวัยวะที่ช่วยกำจัดพิษของเราไตตับสงสารบ้างนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ถือเป็นหลักการดูแลสุขภาพอย่างทั่วๆไปที่มันเหมาะสมที่ทุกคนเนี่ยทำกันเป็นอยู่แล้วล่ะอันนี้มันก็มีผลต่อการป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้ด้วยเหมือนกันครับ